สวัสดีครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับกลับมาที่แนวทางลาวพัฒนากันต่อนะครับ แนวทางในวันนี้เป็นแนวทางในงวดของวันที่สามสิบนะครับ สามสิบตุลาคมนะครับ ไปเช็คผลในงวดของวันที่ยี่สิบแปดนะครับวันจันทร์ที่ผ่านมานะครับ ผลลาวพัฒนาออกไปที่สี่หก ห้าหนึ่ง เจ็ดเจ็ด ผลสี่ตัวออกไปที่ห้าหนึ่งกับเจ็ดเจ็ดนะครับ เด่นสี่ตัวนะครับสามสี่ห้าหกนะครับเข้าไปที่ห้านะครับ เด่นสี่ตัวสามสี่ห้าหกเข้าไปที่ห้านะครับ เด่นสามตัวศูนย์หนึ่งสองนะครับ เข้าไปที่หนึ่ง เด่นสองตัวเก้ากับศูนย์นะครับ ในงวดนี้หลุดนะครับ เก้าศูนย์นะครับไปไม่ถึงหนึ่งนะครับ แนวทางเด่นสองตัวในงวดนี้นะครับเก้ากับศูนย์หลุดหลุดเป็นงวดแรกนะครับหลังจากเดินดีมาสิบงวดนะครับ แนวทางเด่นสองตัวหลุดนะครับก็ทำให้แนวทางชุดจับคู่หลุดไปด้วยนะครับ ในงวดของวันจันทร์ที่ผ่านมานะครับ แนวทางเด่นสองตัวหลุดนะครับชุดจับคู่ก็ หลุดไปด้วยนะครับในงวดที่ผ่านมานะครับ ก็หลุดเป็นงวดแรกนะครับสำหรับแนวทางเด่นสองตัวสิบงวดติด ก็หลุดเป็นงวดแรกในรอบของเดือนนี้นะครับ อีกงวดเดียวก็จะหมดเดือนนี้แล้วนะครับ ก็มาลุ้นกันอีกสักงวดนะครับสำหรับสูตรเด่นสองตัวสูตรนี้นะครับ ครับมาดูที่แนวทางเลขเด่นในงวดของวันพุธนี้กันนะครับ วันพุธที่สามสิบตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มาดูที่เด่นสี่ตัวก่อนนะครับเด่นสี่ตัวก็ได้ไปที่แปดเก้าศูนย์หนึ่ง เด่นสามตัวได้ไปที่เจ็ดแปดเก้า เด่นสองตัวนะครับในงวดนี้ได้สี่กับห้า ในงวดนี้ก็จะยังใช้เด่นสองตัวนะครับเป็นตัวหลักในการนำไปเป็นแนวทางในการจับคู่นะครับ ก็เดินดีมาเกือบจะครบเดือนนะครับมาหลุดเอาในงวดของวันที่ยี่สิบแปดที่ผ่านมานะครับ เก้ากับศูนย์ไม่มีหนึ่งนะครับ ในงวดที่ผ่านมานะครับก็เป็นเลขเบิ้ลนะครับ ในงวดของวันจันทร์ที่ผ่านมานะครับ ก็ห้าหนึ่งนะครับก็มาเข้าที่เด่นสี่ตัวกับเด่นสามตัวนะครับ ส่วนเด่นสองตัวก็หลุดนะครับก็ทำให้ชุดจับคู่ในงวดที่ผ่านมาหลุดไปด้วยนะครับ ในงวดวันที่สามสิบนี้นะครับก็มาตามกันต่อนะครับสำหรับเด่นสองตัว ในงวดวันที่สามสิบนี้ก็จะยังใช้ไปที่เด่นสองตัวอยู่นะครับเป็นชุดหลักนะครับ ครับมาดูชุดจับคู่ในงวดของวันพุธนี้นะครับ วันพุธที่สามสิบตุลาคมนะครับ นำเลขเด่นสองตัวเหมือนเดิมนะครับเป็นตัวหลักก็คือสี่กับห้านะครับในงวดของวันพุธนี้ ในงวดนี้ได้สี่กับห้านะครับสำหรับเด่นสองตัวนะครับ มาดูที่ชุดจับคู่นะครับ สี่ศูนย์ สี่หนึ่ง สี่สอง ห้าศูนย์ ห้าสี่ ห้าเก้า สี่เจ็ด สี่แปด สี่เก้า หกห้า เจ็ดห้า แปดห้านะครับ ในงวดนี้นำชุดจับคู่มารวมกันเป็นชุดเดียวนะครับ สี่ศูนย์ สี่หนึ่ง สี่สอง สี่เจ็ด สี่แปด สี่เก้า ห้าศูนย์ ห้าสี่ ห้าเก้า หกห้า เจ็ดห้า แปดห้า นะครับ ก็ได้มาทั้งหมดสิบสองคู่นะครับ เดี๋ยวเรามาหาชุดเน้นกันนะครับ มาดูที่คู่เน้นนะครับ สี่ศูนย์ สี่สอง สี่เจ็ด ห้าศูนย์ ห้าเก้า เจ็ดห้า มาดูคู่ชุดที่เน้นนะครับ สี่ศูนย์ สี่สอง สี่เจ็ด ห้าศูนย์ ห้าเก้า เจ็ดห้า นะครับเน้นไปที่หกคู่นะครับ สำหรับแนวทางในงวดของวันที่สามสิบนี้นะครับ หลังจากหลุดไปในงวดที่ผ่านมานะครับในงวดนี้ก็ขอให้กลับมาเดินดีนะครับสำหรับ แนวทางเลขเด่นนะครับ ครับสำหรับแนวทางชุดนี้นะครับก็สามารถไปได้ทั้งบนทั้งล่างนะครับ นำมาเป็นแนวทางกับท่านผู้ชมในงวดของวันพุธที่สามสิบตุลาคมนี้นะครับ พุธของสิ้นเดือนนะครับ ในงวดนี้ก็ขอให้เด่นนะครับเด่นสองตัวกลับมาเดินดีต่อเนื่องนะครับ หลังจากที่เดินดีมาตั้งแต่ต้นเดือนนะครับ หลังจากเด่นสองตัวนะครับเดินดีมาตั้งแต่ต้นเดือนนะครับ ก็เพิ่งจะมาหลุดเอาในงวดที่ผ่านมานะครับ ในงวดนี้ก็ขอให้กลับมาเดินดีอีกครั้งนะครับ ครับสำหรับแนวทางตัวเลขลาวพัฒนาในวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านโชคดีนะครับ สวัสดีครับ